รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเดนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะรายการของเดนใช้แต่คำถามซอบๆกับแขกคนสำคัญแต่แซบนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 9 MCOT HD เวลา 17:15 น.ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่องทางการรับชมรายการค่ะหน้าจอทีวีนะคะแต่ถ้าหากคุณผู้ชมไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีตอนนี้เราก็โทรศัพท์มือถือสิคะไลฟ์ Facebook สดๆเลยค่ะยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บนะคะหรือจะดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube ได้ค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนนะคะเป็นพระเอกชื่อดังค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็เป็นนักแข่งรถที่มีชื่อเสียงมากนะคะพ่วงมาอีกหนึ่งนะคะตอนนี้บอกว่าเป็นแพทย์รักษาคนค่ะแต่ใช้พลังจิตนะคะหรือเรียกตัวเองว่าแพทย์แผนอนาคตค่ะเดียนไม่เข้าใจค่ะวันนี้เลยเชิญมานั่งคุยกับคุณผู้ชมนะคะแขกรับเชิญของเดียนคุณพีท ทองเจือค่ะสวัสดีครับน้องพีท ใช้คำว่าน้องพีทได้ไหม
<laughs>
หรือเรียกพี่พีทเหมือนอย่างคนอื่นเขาปีนี้พีทอายุ20เท่าไหร่แล้วอะ
28ครับ
อ๋อ พูดจริงเหรออะ
<laughs>
<laughs> ถึง30ไหม
เกิด2511ครับ
2511ปีนี้เท่าไหร่อะ
48ครับ
อุ้ยจริงหรือเปล่า
ครับผม
หุย48หน้าตาได้แบบนี้ยังไม่อยากคุยเรื่องอื่นเลยพี่ทำยังไงหน้าตาพี่ถึงได้ยังคงสตาฟไว้แบบนี้
ก็ดูแลตัวเองไม่เอาของเสียเข้าร่างกาย คิดดีคิดบวก ไม่ให้ร้ายคนอื่น
เมื่อไม่นานมานี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเห็นข่าวอ่ะ
ครับ
มันเป็นข่าวว่าน้องพีทกำลังทำการรักษาคนน่ะ
ครับผม
น้องพีทมันคืออะไรคะ
<laughs> จริงๆแล้วจะเล่าให้ฟังสั้น
เนี่ยน้องพีทกำลังเอามือประกบอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนกำลังเนี่ยหลับตาแล้วก็
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หรือเปล่า
คือจริงๆจริงๆ moment นั้นเป็นการสแกนแล้วก็ สแกนเข้าไปดูว่ามันมี จุดบกพร่องหรือข้อผิดพลาดของระบบข้างในตรงไหนบ้างแล้วเราก็ ช่วยเคลียร์ตรงนั้นไปคือจะเล่าให้ฟังสั้นๆดีกว่าสนุกสนุกคือผมไม่จะต้องขอออกตัวตรงนี้ว่าอย่างแรกเลยที่ทำเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ใดๆเกี่ยวข้องไม่มีค่ารักษาไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง
เออ
อย่างที่สองคือจะขอออกตัวว่าเราเป็นคนธรรมดาเหมือนทุกๆคนเหมือนท่านผู้ชมทุกๆท่าน แล้วก็อาจารย์คือเป็นคนธรรมดายังไม่ได้เป็นคนที่มีความพิเศษหรือมีความสามารถเหนือมนุษย์
โอเค โอเค
โอเคอย่างที่สามก็คือ สิ่งที่ทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็มันจับพลัดจับผลูแล้วก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น
โอเคน้องพีทอยู่ๆไปรักษาคนได้ยังไงคะ
คือประเด็นคืออย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันเป็นเหตุจับพลัดจับผลูมากๆคือผมสนใจศึกษาเรื่องจักรวาลเรื่องกาแล็กซี่เรื่อง
ค่ะ
มิติคู่ขนานต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องต่างๆมากมายโดยเฉพาะประเด็นหนึ่งหัวข้อหนึ่งที่น่าที่สนใจมากๆคือเรื่องพลังจิต นะพลังจิตเนี่ยจริงๆแล้วพลังจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่พลังงานเป็นสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวแต่ทุกๆคนเนี่ยจะรู้จักหรือรู้วิธีที่นำมันมาใช้หรือไม่วิธีของศาสนาพุทธเนี่ยเราสามารถพัฒนาจิต และยกระดับจิตได้ยกได้ยังไงก็คือ ปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะ ทำดีคิดดีพูดดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นวิทยาศาสตร์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์ทางจิตคราวนี้ประเด็นก็คือ
ค่ะ
พอเรา ปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติเพื่ออะไรตามหาความสงบสุขในจิตใจสมมติว่าอาจารย์เป็นผู้ที่มาให้ผมสแกนเนี่ยผมก็นั่งอยู่ข้างหน้าปุ๊บผมก็แค่บอกว่า
ใช่โอเคค่ะ เราลองทดลองกันดูสิคะ
ผม ก็แค่สวดมนต์
อ่า
ผมก็สวดนะโมตัสสะสามจบแล้วผมก็นึกถึงบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เคยดูแลให้ความให้การเลี้ยงดูเราให้การศึกษาให้ความรู้แล้วก็ชี้ทางที่ดีให้กับเราเนี่ย เราก็นึกถึงบุญคุณของทุกท่านปุ๊บผมก็สิ่งที่นึกต่อไปอย่างที่สามก็คือนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก ทุกมิติทุกภูมิภพทุกๆตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีพลังบวกอยู่เนี่ย
อืม
ผมก็แค่บอกว่าผม at moment นั้นเนี่ยผม
ขอพลังเติมจากสิ่งเหล่านั้น
ข อ ไม่ใช่เลยผมใช้วิธีบอกว่าผมอนุญาตเปิดจิตให้ว่างและผมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นที่มีพลังอยู่รอบๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ผ่านร่างเราแล้วก็ลงไปรักษาคนที่อยู่ข้างหน้าผม
มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่า
แล้ววันนั้นสิ่งที่น้องพีททำคือสมมุติอันนี้เป็นคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยต้องการ
ครับก็สแกน
สแกน
แล้วก็ มันก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาเฉยๆว่า
แล้วพีทได้สัมผัสยังไงมันเวบมาหรือมันเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนในละครหรือมีคนมากระซิบหรือมันเป็นอะไร
มันไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่มีเลยครับมันจะมีแค่เป็นเสียง ไม่ใช่เป็นเสียงมันจะเป็นความรู้สึกเฉยๆครับความรู้สึกบอกว่า สมมติสแกนปุ๊บเนี่ยถ้าร่างกายปกติเนี่ยมันก็จะแบบไม่มีอะไรก็จะรู้สึก
อันนั้นน้องพีทลองสแกนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เซ
flow ก็ flow แต่เนี้ยผมตอนนี้คือผมไม่ได้ทำโหมดอันตรงนั้นแล้วเพราะว่ามันมีเหตุเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีหลัง
จิตไม่ได้ว่าง เออ
ประเด็นคือคราวนี้พอรู้สึกว่าถ้าร่างกายโล่งเนี่ยมันจะไม่มีอะไรแต่ว่าถ้ามันรู้สึกผิดปกติเนี่ยมันจะมีเหมือนมีอะไรที่มันติดขัดอยู่
น้องพีทแต่ว่าบางทีการไปหาหมอเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็จะเจาะเลือดแล้วเขาก็จะรักษาแต่สำหรับน้องพีทไปนั่งสแกนเสร็จแล้วน้องพีทรักษาด้วยหรือเปล่าหรือเพียง
จริงๆผมบอกว่าจุดนี้มันเป็นแค่อย่างที่ผมลงรูปไว้อะถ้าเปิดกลับไปดูมันจะเขียนว่า test mode
test mode
ใช่
ไม่ได้รักษา
ไม่ได้รักษาครับเป็น test mode นี่ครับ
แต่สามารถบอกเขาได้ใช่ไหมว่าคนนั้นเป็นอะไรอย่างไร
เอ ใกล้เคียงฮะแต่ว่าผมจะขอบอกว่าผมพยายามที่หลีกเลี่ยงที่จะทำ
วันที่น้องพีทไปสแกนไป test mode เนี่ย น้องพีทพบอะไรบ้างจากตัวคุณลุง
ขออนุญาตเป็นคุณป้าเสื้อ
อ่ะคุณป้า
แจ็คเก็ตสีขาว ที่กำลังสแกนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ท่านมานั่งแล้วท่านก็เป็นด็อกเตอร์มาจากรามาธิบดีที่เกษียณแล้ว
ค่ะ
แพทย์ แผนปัจจุบัน
เป็นหมอแผนปัจจุบัน
มานั่งแล้วก็ท่านก็บอกว่า ฉันไม่บอกเธอนะว่าเธอฉันไม่บอกนะฉันไม่บอกเธอนะว่าฉันเป็นอะไร
เออ
แล้วก็นั่ง ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือผมไม่ยังมันไม่ได้มีรู้สึกอะไรพิเศษแต่ความรู้สึกวินาทีนั้นก็รู้สึกมันมีความรู้สึกเฉยๆว่าเหมือน มีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจ คล้ายๆความรู้สึกไม่มีใครไม่มีภาพ
แล้วก็เลยบอกเขาไปว่า
ก็เลยบอกว่าหัวใจครับ คุณป้าก็บอกคุณป้าก็เลยขยับเสื้อให้ดูปรากฏว่า บอลลูนบายพาสหัวใจมา3 ครั้งแล้ว
เหรอ
ใช่ครับ แล้วผมบอกว่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงก็บอกว่าบายพาสมา3 ครั้งอ่ะเส้นเลือดมันก็ มีการช้ำ นึกออกคือต้องบายพาสหลายทีอ่ะเส้นเลือดมันก็อาจจะไม่ แข็งแรงเหมือนก่อน
ทีนี้ต้องถามหน่อยน้องพีทมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเมื่อก่อนฉันก็เห็นเธอ
<laughs>
แสดงละครหนังเหนอเสร็จแล้วก็ไปแข่งรถ
ผมจะเล่าวันที่ผมเกิดเหตุที่มันเป็นจุดพลิกผันก็คือวันนั้นเนี่ยผมขับอยู่แล้วก็กำลังแข่งช็อตแรกๆที่เริ่มเห็นเนี่ยมันเหมือนกล้องเวลาเราดูภาพยนตร์เนี่ยกล้องมันจะค่อยๆไหลออกมาเรื่อยๆก็คือ
ค่ะ อ่ะ
เราเริ่มปกติเราต้องมองทางแล้วเราต้องเหมือนต่อสู้กับถนนน่ะ
ค่ะ
แต่นี้มันเริ่มมองมาแล้วก็เริ่มเห็นมือ ขณะที่รถ ตัวเองเนี่ยบังคับรถไปตามทางแต่ว่าเริ่มเห็นมือเปลี่ยนเกียร์เองผมก็เริ่มมองเอ๊ะ
ทั้งที่มือเราก็ยังอยู่ตรงนี้แต่อีกมือหนึ่งเปลี่ยนเกียร์แล้ว control ให้เราหมด
ใช่ก็เลย เคยมันก็คือใช่ก็คือเห็น control แล้วก็กล้องเหมือนถ้าเป็นตาภา
ภาพซ้อน
ษา มันเป็นเรียกภาษา ในการถ่ายทำหนังหรือละครเรียกว่า POV คือภาพแทนสายตามันก็จะเห็นภาพมันก็จะเห็นตัวเองคือกล้องมันค่อยๆทิ้วออกมาแล้วเราก็จะมาอยู่ประมาณนี้เราก็จะเห็นตัวเองกำลังขับรถ ผมก็เริ่มเห็นอย่างนั้นแล้วผมก็สักแป๊บหนึ่งผมก็ รวบรวมเหมือนฮึดแล้วมันก็กลับอยู่ที่เดิมผมก็เห็นอย่างนั้นหลายครั้งเราก็เริ่มศึกษาแล้วก็ผมมีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระหลายๆองค์ที่เรานับถือ แล้วก็ ปรึกษาเรื่องเวลาเราปฏิบัติธรรมศึกษาเรื่องสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ถามท่านว่ามันคืออะไรทำไมเป็นอย่างนี้ท่านบอกว่ามันเป็น ภาวะจิตที่อยู่ในจุดจุดหนึ่งที่มีสมาธิมากๆจนถึงจุดที่ จิตของคุณเนี่ยสามารถเขาจะใช้คำว่าซ้อนขันออกมา
แต่ถ้าเกิดคนเขาไม่เข้าใจเขาจะคิดว่าเอ๊ะน้องพีทขับรถมากเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากบ้าไปแล้วหรือเปล่าเธอจะคิดยังไงล่ะ
จริงๆแล้วไอ้สิ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องของ หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ที่เราพูดคุยกันเนี่ยถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวเองมันอธิบายยากมาก
อืม
แต่พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหลายๆท่านเช่นง่ายๆภูตผีวิญญาณ นะฮะปัจจุบันผมไม่มีความเชื่อว่า50 100คน50ท่านจะบอกว่าไม่มีแน่นอน
ก็มีคนเขายังพูดกันไม่จบเลยนะเฮ้ยพี่บ้าไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยทำถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่จะมีความรู้สึกยังไงถ้ามีคนเขามองว่าพีทบ้องไปแล้วอะ
จริงๆจ ริงจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับทุกๆอย่าง
อืม
มันมี pro and con ก็มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะครับจริงๆแล้วผมว่า
อืม
มันมาตรฐานที่บอกว่าผมไม่ปกติทางด้านความคิดอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เหมือน อ้าวยกตัวอย่างง่ายๆบ้านผมเนี่ยอย่างบ้านหลังนี้เป็นสีม่วง
อืม
คนอื่นมาเที่ยวบ้านผมบอกบ้านคุณสีแย่มากเลยสีม่วงบ้านคุณต้องเป็นสีแดงดิอ้าวปรากฏว่าบ้านผมชอบสีนี้แต่คุณเข้ามาบ้านผมแล้วคุณบอกว่าบ้านผมสีไม่สวย
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความรู้สึกข่องคน
อันนี้ ใช อันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ออกไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ได้ไปล่วงล้ำอาณาเขตของคนคนเข้ามาดูสิ่งที่ผมทำแล้วมาตัดสินว่ามันผิดมันถูกมันดีมันแย่
ค่ะ น้องพีทคะที่ผ่านมาน้องพีทมีโอกาสช่วยผู้คนไปทั้งหมดกี่ปีคะ
ก็ทำก็ จริงๆ ถ้าผ่านมาก็ประมาณก็3-4
on and off มานานไหมคะ
ปีแต่ว่า
3-4 ปี
ผมจะบอกเลยนะครับผมพยายาม
ไม่ทำแล้ว
หลีกเลี่ยง
แล้วทั้งหมดรักษาไปกี่คนที่น้องพีทเห็น
มันก็ไม่
สแกนแล้วเห็นเนี่ย
เป็นสถิติก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับไม่เป็นร้อยครับ
มีคนก็สงสัยว่าพีทกำลังเรียกร้องความสนใจหรือสร้างเรตติ้งหรือเปล่า งานก็ไม่ค่อยจะมีอะไรอย่างเงี้ยน้องคิดจะคิดยังไงอะดูมันเสื่อมๆนะ
ใช่คือผมไม่ได้ทำงานผมไม่ได้
เอ อ
ชีวิตผมไม่ได้โฟกัสอยู่บนงานแสดงไงครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่โฟกัสบนงานแสดงเนี่ย
อื ม
หลายๆคนคิดแบบผมแต่เขาไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าตอบคำถามไม่กล้าพูดถึงประเด็นเพราะว่ากลัวจะคนจะมองเขาผิดประเด็นแล้วก็ทำให้งานหดงานหายแต่ของเราเนี่ยผมทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วผมก็มีงานประจำที่ทำอยู่
อืม แล้วเวลาน้องพีทเป็นดาราเป็นซุปตาอย่างเนี้ยเวลาจะโพสต์อะไรหรือมีใครเอาเรื่องราวของพีทไปมันมักจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์น่ะน้องพีทรู้ไหมเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้าง นี่ฉันอ่านฉันมี
ก็มีเยอะแยะเลยครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวแต่ใช้พลังจากมนุษย์ต่างดาวรักษาโรคกูว่ามันบ้า ใครที่กำลังจะเรียนแพทย์คิดให้ดีก่อนนะครับไปเรียนขับรถเถอะ พี่พีทครับรักษาตัวเองก่อนเถอะครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ดูแรงๆอยู่นะ
ก็ดีนะครับเพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึง สภาวะทางความคิดที่เขา ปิดกั้นตัวเองเอาไว้จริงๆโลกปัจจุบันมันไปไกลแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมถึงต้องหยุดเราไม่อยากยุ่งกับมัน
ทำไมต้องหยุด
เพราะว่า เริ่มมีปัญหาก็คือ ถ้าข้ามไปเลย เจ้ากรรมนายเวร เขาสงสัยว่า คนสองคนมีปัญหากันอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรกับตัวบุคคลคนป่วย
อ๋อแล้วเราไปแก้ไขไปยุ่งกับเขา
แล้วเรามาแก้ตรงนี้ คุณจะเอายังไง
รับแทนไหมล่ะ
นี่ไงคือคำถาม
ฉันเข้าใจแล้วเนี่ยความรู้สึกตรงนี้คนเขาก็ยังสงสัยกับอีเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะคะอีเรื่องดาวอังคารอะไรที่น้องพีทเคยแบบเปรยมาให้คนได้ยินน่ะน้องพีทคะเรื่องราวมันเป็นจริงแล้วมันมีจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆผมก็ศึกษามาเหมือนทุกๆท่านที่ให้ความสนใจ
น้องพีทศึกษานานไหมคะเนี่ยกว่าจะได้สิ่งที่ตัวเองรู้มามากขนาดนี้
นั่นจริงๆตั้งแต่เด็กอะผมชอบนิยายวิทยาศาสตร์ครับ
เหรอคะ
ก็ไปศึกษาพันธุ์แล้วก็ซื้อนิยายวิทยาศาสตร์อ่านตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ข้ามมาเป็นscience fiction เป็นหนังวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆ
ค่ะน้องพีทคะถามจริงๆนะอันนี้พี่ถามจริงๆเลยเคยเจอมนุษย์ต่างดาวป่ะ
ไม่เคยครับผม ไม่เคย
เคยไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
ด้วยตาตัวเองไม่เคยเจอครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยผมเป็นบล็อกเกอร์ด้วยผมมีบล็อกชื่อพีทแล้วก็บล็อก17 Blogspot อันนี้เป็นบล็อกของเราบล็อกเนี่ยทำไว้เป็นน่าจะเป็น10 ปีแล้วแล้วเป็นห้องสมุดที่ผมเก็บภาพ ของวัตถุบินลึกลับที่ถ่ายภาพได้เองไม่ได้ก๊อปปี้มาจากคนอื่นนะฮะรูปในนั้นมีน่าจะเป็นร้อยอยู่ที่เก็บเอาไว้
แล้วไปเอารูปเหล่านั้นมาจากไหน
ถ่ายเอง
พี่ถ่ายที่ไหน
ทั่วไปเลยครับทั่วไปก็ถ่ายที่ไหนได้ก็จะเก็บเอาไว้ซึ่ง หลายๆครั้งเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เห็นแล้วถ่ายนะครับเราถ่ายรูปอย่างอื่นแล้วมีท้องฟ้าแต่พอเอากลับไป ใส่คอมพิวเตอร์แล้วจะโหลดเก็บเนี่ยเวลาเราขยายเราก็จะไปเจอ อะไร
เงาเงา
ก็คือเป็นบางอันก็เป็นลำอะไรสักอย่างนะครับจะไปเจอบ่อย
ยานเลย ข้างหลังสุดเลยน้องพีทถ่ายแล้วเจอข้างหลังสุดเมื่อไหร่
หลังสุดที่เจอ ไม่น่าจะ 3-4 เดือนแต่ว่าถ้าเห็นด้วยตาเปล่าที่ไม่ถ่ายเนี่ยก็เห็นบ้างเห็นเรื่อยๆมันเห็นคือเป็นเรื่องปกตินะครับจริง
ฮะ อ๋อหมายถึงมองบนท้องฟ้าเสร็จก็เห็นแวบๆหายไปแล้ว
ส่วนมากเนี่ยวิธีคือถ้าเราสนใจและศึกษาเนี่ยเราจะไม่นั่งเฝ้า จริงๆจริงๆในเรื่องนี้มันมี keyword ที่ถ้าท่านผู้ชมดูเนี่ยเข้าไปศึกษาพร้อมผมได้
จ้ะ
พิมพ์ก็ในคำว่ามิติคู่ขนานนะครับ
เออ
แล้วก็ลองศึกษาดูผมจะบอกว่า มันเป็นไปได้ที่มีอีกมิติหนึ่งที่มันทับกันอยู่กับมิติที่เราอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายมิติที่มันซับซ้อนกันอยู่หมายความว่าอะไรผมกำลังจะพูดว่าบางทีเนี่ยบนท้องฟ้าที่เราเงยขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ที่มันว่างๆบางทีเนี่ยจริงๆแล้วมันมี UFO บินอยู่เยอะเป็นไปได้
เขาจะมาทำไมกับอีโลกมนุษย์เนี่ยเมื่อเขาก็อยู่ในดาวของเขาเขาจะมาทำไมเห็นบอกมาเตือนภัยพิบัติมันนั่นมานี่
จริงๆจริงๆ ผมกำลังจะพูดว่าบางทีเนี่ยบนท้องฟ้าที่เราเงยขึ้นไปเนี่ย ที่มันว่างๆบางทีเนี่ยจริงๆแล้วมันมี UFO บินอยู่เยอะเป็นไปได้หมายความว่าอะไรมันมีรังสีลักษณะคล้ายๆเป็นรังสีไมโครเวฟที่เขาปล่อยออกมาเคลือบยานตัวเองเพื่อที่จะพรางตาไม่ให้มนุษย์ทั่วไปเห็น
ไม่ให้คนอื่นเห็น
คราวนี้ประเด็นคือบางทีที่เห็นเนี่ยเพราะด้วยความที่เป็นรังสีเนี่ยรังสีมันมีมามีหายเนี่ยออกไหมครับ ใช่อันนี้ถึงเป็นที่มาที่บางทีถ่ายได้บ้างบางทีถ่ายไม่เจอบ้างบางคนเห็นบางคนไม่เห็น
น้องพีทท่านถามหน่อยถึงแม้จะเห็นหรือไม่เห็นเขาจะมาทำไมกับอีโลกมนุษย์เนี่ยเมื่อเขาก็อยู่ในดาวของเขาเขาจะมาทำไมเห็นบอกมาเตือนภัยพิบัติมันนั่นมานี่
จริงๆจริงๆจริงๆเป็นเรื่องภัยพิบัติเพราะว่าถ้าเรา
มาเตือนทำไมเราก็อยู่ของเรา
ดีครับประเด็นคืออย่างนี้ครับจะเล่าให้ฟังว่า ประเด็นคือถ้าเกิดโลกของเราเนี่ยมันมีปัญหาหรือเกิดอะไร แล้วโลกเราพังขึ้นไปเนี่ยระบบกาแล็กซี่ของเขาเนี่ยมันจะเสีย นะฮะเพราะฉะนั้นก็
แสดงว่าเขาก็ห่วงใหญ่ถ้าเราพังไปมันเหมือนโดมิโนไปกระทบเขาด้วยใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับลักษณะอาจารย์เข้าใจง่าย
เหรอน้องพิษคะสิ่งที่น้องพิษพยายามเพียรพยายามศึกษาเกินกว่าที่คนอื่นเขาคิดได้เนี่ย น้องพิษได้อะไรจากการศึกษานี้คะ
ก็เป็นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมได้คำตอบ ที่ยังไม่มีคน confirm ว่ามันสุด final ของคำตอบคำตอบสุดท้ายมันคืออะไรแต่ว่าเราก็จะมีความรู้มากกว่าคนอื่นๆที่ไม่ได้ศึกษาสำหรับพี่ๆที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็
ค่ะ
จริงๆถ้าไม่เชื่อแล้วเปิดมาดูรายการนี้ก็ ถือว่าเสียเวลาดูกับเรามานานแล้วนะ
ไม่ค่ะสำหรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากเรียนน้องพีทว่าก็ยังคงอยากจะเป็นกำลังใจให้น้องพีทศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เชื่อว่ามีคนที่สนใจเรื่องเดียวกับน้องพีทในโลกใบนี้เยอะ <laughs> และจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้เด่นก็ไม่เชื่อว่าเรามีโลกใบนี้แล้วก็มีแต่เพียงแค่มนุษย์พวกเราเท่านั้นยังมีสิ่งที่เห็นสิ่งที่ไม่เห็นสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะมากนะคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ความรู้จากน้องพีทเยอะมากว่างๆมีโอกาสเราคุยกันอีกนะคะขอบพระคุณมากน้องพีทขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเจ้าคะอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง
ได้ครับ ครับ
9 MCOT HD เวลา 17:15 น.ค่ะวันนี้เดียนลาคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณน้องพีทอีกทีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนศึกษาค้นคว้าเรื่องพลังจิต
โหยอ่านภาษาอังกฤษด้วยยากกว่า
ฉันเชื่อ ใช่เพราะว่าหนังสือ psychology ของต่างประเทศพวกนี้เยอะ
เขาจะพูดถึงเรื่องนี้หมดเลย
ถูกต้องแล้วยังต้องเรียนเรื่องของ philosophy อีกค่ะต้องมาด้วยกัน
โอ้ใช่เนี่ย เรื่องหลักนี้
หากคุณไม่อยากพลาดความสนุกหรือความแซ่บของยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บแล้วก็กด Subscribe สิคะ